ฮัลโหลพนาอยู่ปะ
อยู่เมื่อกี้เป็นไมค์อยู่
โอเคมามึงเปิดได้เลยมึงคุยกับกูไปได้ วันนี้นะครับทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นไททันนะครับ
เข้าไปเล่นด้วยแม่งเลย
ฆ่าตัวเดียวพอ เดี๋ยวขอ search กัน คือผมอะไม่ได้เล่นนานมากนะครับ
แมปชื่อดาวฟอร์
อ๋อแบบชื่อดาฟอร์เหรอวะเออใช่ใช่ใช่ search ทำไมเนี่ย Attack on Titan
ใช่ปะนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะ
มึงดูเลยนะเพื่อน โอเค alright ผม ขอปิดเสียงเกม
ไม่รู้ เป็นไม่เป็นเล่นเกมไอ้แค่ของไททัน
ใช่ครับคนเล่นไม่เป็นนะฮะ โอเคครับผม นี่ครับ ไอตัวนี้ เรียบร้อยตายเรียบร้อยนะครับ ซิสโนเบสมเกสมเนฮา
ไอ้ทำสถิติใหม่ดีเอาไว้ได้เยอะที่สุดอ่ะก่อนที่จะตาย
โอเคได้อันนี้ถ้า
ว่าตายแล้วออกเกมเลยเนี่ยเดี๋ยวตายออกเกมเลย
ได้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 โอ๊ย
กูว่าตายเรียบร้อยจบ
<laughs>
คลิปจบละ
จบแล้วโอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าผมทุกคนขอบคุณมากครับ